ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยาภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะได้มาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของการย้อนรอยค่ะ กลับไปยังสมรภูมิช่องพริกจังหวัดสุรินทร์นะคะ ซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น ตอนนี้ดิฉันอยู่ในสายกับพลตรีสันนิโรธธรรมยศ ที่ปรึกษาด้านประวัติศาสตร์การทหารของอนุสรณ์สถานแห่งชาติ สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ อาจารย์พร้อมที่จะพูดคุยกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับคุณพิริยา สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ
อาจารย์คะวันนี้เราจะไปย้อนรอยในส่วนของสมรภูมิช่องพริกจังหวัดสุรินทร์กันนะคะ ซึ่งก็เป็นสมรภูมิที่อาจารย์ยังไม่ค่อยได้พูดถึงใช่ไหมคะ เรื่องราวเป็นยังไงคะ
ครับ ก็เป็นสมรภูมิตามแนวชายแดนนะครับ
อืม
เมื่อวันก่อนเนี่ยผมได้รับนโยบายจากท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับ ท่านท่านก็พูดถึงเรื่องของการย้อนรอยสมรภูมิโดยให้เข้าไปในพื้นที่แล้วก็นำเอาทหารผ่านศึกที่ทำการรบอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นเข้าไปอธิบายนะครับ ว่าพื้นที่ตรงนี้นะเข้าตีตรงนี้ฐานของเวียดนามอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้ภาพที่ออกมาเนี่ยมันเห็นชัดเจนนะถ้าเรานั่งคุยกันในห้องแล้วก็นั่งเล่าไปอะไรเงี้ยบางทีมันไม่เห็นภาพถูกไหมฮะท่านผู้บัญชาการสูงสุดก็เลยบอกว่าเนี่ยถ้าไปย้อนรอยได้เนี่ยนะแล้วก็พาทหารผ่านศึกเข้าไปทหารผ่านศึกที่เคยรบเนี่ยอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่เราจะสามารถเทิดทูนแล้วก็เชิดชูวีรกรรมของทหารผ่านศึกของทหารในอดีตที่ผ่านมาว่าเขารบกันยังไงนะครับ
อืม
ก็เลยมีแผนที่จะไปสมรภูมิช่องพริกที่อำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับทำไมถึงต้องเป็นช่องพริก เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยเคยไปแล้วครั้งหนึ่งที่สมรภูมิแห่งนี้ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเข้าไปไม่ลึกมาก เพราะว่ากับระเบิดเยอะมากครับคุณพิริยาครับเดินไปเนี่ยมันจะมีไอ้ป้ายที่เป็นรูปหัวกะโหลกไขว้อะนะ
ค่ะอืม อืม
เป็นรูปหัวกะโหลกไขว้มันก็ติดเต็มไปหมดเลย เราก็ตอนนั้นเนี่ยผมไปเองไม่ไม่ได้ไปไม่ได้มีการประสานงานในพื้นที่ก็มีตชดสองท่านนะครับเขาก็พาเดินก็หลงนะเพราะว่ามันติดเขตแดนมันห่างจากชายแดนไทยกัมพูชาน่าจะไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรนะครับมันใกล้มากนะฮะ
อืม
คราวนี้เราก็เลยผมได้มีโอกาสพบกับท่านผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก
ค่ะ
นะครับก็เอาแนวคิดเนี้ยนั่งคุยกับท่านว่าเนี่ยผมอยากจะไปแบบนี้แต่ท่านผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกท่านก็บอกว่าโอ้โหดีเลยนะครับพี่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องทหารผ่านศึกมาเยอะมากให้กับอพสฉะนั้นต่อไปนี้เนี่ยทางอพสขอสนับสนุนทุกอย่างนะครับรถราม้าช้างการเดินทางที่พงที่พักพี่จะได้ไม่ต้องเหนื่อยนะพี่ก็ทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์เท่านั้นเองนะครับส่วนเรื่องการเดินทางที่พักอะไรเนี้ยทางองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกจะขอเป็นผู้รับผิดชอบเราก็โอ้โหด้วยความเกรงใจเนาะทั้งท่านผู้บัญชาการทหารสุดทั้งท่านผออพสผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกท่านก็สนับสนุน ภารกิจของเราในการที่จะนำวีรบุรุษ นำเอานักรบในอดีตนะกลับมาสู่สายตาของสังคม แล้วก็วางแผนนะครับที่จะเดินทางไปทางองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกก็สนับสนุนรถตู้นะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่นะครับมีทีมงานตากล้องของอปสไปกับเราด้วย เดินทางออกจากกรุงเทพไปก็เรื่องที่พงที่พักอปสดูแลหมดเลยนะครับเข้าไปอยู่ที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์เพราะว่าที่เราพักที่สังขะเนี่ยเพราะว่ามันอยู่ใกล้กับบัวเชษฐ์แล้วก็มาอยู่ใกล้กับบ้านของทหารผ่านศึกของเราซึ่งก็คืออดีตอาสาสมัครทหารพรานวิรัตเกิดเชื้อนะถ้าใครติดตามช่องของผมก็จะรู้ว่าทหารพรานวิรัตเนี่ยท่านรบมาโอ้โหน่าจะไม่รู้กี่สมรภูมินะทั้งร่มเกล้าทั้งรบกับขุนสาที่ที่บ้านหินแตกภาคเหนือนะครับรบทั้งที่ช่องโอบกนะจังหวัดบุรีรัมย์รบที่ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีลงไปรบที่ใต้นะลงไปรบที่ยะลานะครับรบกับโจรจีนคอมมิวนิสต์นะครับแล้วก็รบกับคอมมิวนิสต์ที่สุราษฎร์ธานีแล้วก็ยังย้อนกลับมาที่เสิงสางคอนบุรีนะที่โคราชนะครับก็เรียกว่าเป็นทหารผ่านศึกที่มีชื่อเสียงแล้วก็ในวงโซเชียลเนี่ยเขาก็จะรู้จักกับทหารพรานวิรัตเกิดเชื้อส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับอันนี้เอ่ยชื่อทุกคนต้องรู้จักแน่นอนนะครับคืออาสาสมัครทหารพรานบัณฑิตคำศรีเมืองนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ทหารพรานบัณฑิตคำศรีเมืองเนี่ยผมก็ได้คุยกับท่านว่าท่านอยู่กรุงเทพนะแล้วท่านก็เดินทางไปพร้อมกับเราเลยออกจากเดินทางจากกรุงเทพไปก็ไปพักกันที่นู่นแล้วก็ได้บันทึกภาพของทหารผ่านศึกสองท่านนะคือเราเข้าไปที่บ้านของพี่วิรัตนะแล้วก็เข้าไปเลยทางองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกก็มอบหมายให้กับสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตสุรินทร์ซึ่งรับผิดชอบพื้นที่เนี้ยมา take care เราอีกนะครับทั้งท่านรองเขตทั้งผู้ช่วยเขตนะครับแล้วก็น้องๆของเขตสุรินทร์ก็เข้ามา take care เรามากเลยนะครับมาดูแลทุกอย่างแล้วก็พาเข้าไปกันที่บ้านของพี่วิรัตเกิดเชื้อเราก็ได้เห็นภาพของทหารพรานบัณฑิตกับทหารพรานวิรัตเนี่ยซึ่งรบในสมรภูมิเดียวกันแล้วก็แต่เขาก็เจอกันบ่อยนะหลังจากสงครามสงบนะครับแต่ก็ยังห่างกันเลยแหละก็ถือว่าต้องห่างกันนะหลายปีแล้วก็ไม่ได้เจอกันก็กอดกันใหญ่เลยนะครับเพื่อนร่วมตายนะครับ พอเราไปถึงที่พักเราเข้าที่พักรุ่งขึ้นครับทางสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตสุรินทร์ก็ประสานงานกับพื้นที่คือกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองหนึ่งสี่ซึ่งรับผิดชอบพื้นที่ชายแดนด้านนี้นะครับเราก็เริ่มเดินทางเข้าพื้นที่เลยต้องอธิบายนิดนึงนะครับว่าช่องพริกเนี่ยคำว่าช่องเนี่ยหลายคนเนี่ยทำไมต้องเรียกช่องบกช่องโอบกช่องสงำช่องพริกนะครับเวลาถ้าดูในแผนที่บ้านเราเนี่ย ด้านที่ติดกับกัมพูชาเนี่ยมันจะเป็นเทือกเขายาวครับคุณพิริยา
ค่ะ
ดังนั้นเวลาเราจะเดินสื่อสารไประหว่างไทยกับกัมพูชาจะข้ามไปข้ามมาเนี่ยจะให้เราเดินขึ้นภูเขาเนี่ยมันโอ้โหมันจะต้องปีนเขาขึ้นไปถูกไหม ทีนี้ระหว่างเขาแต่ละเขาแต่ละลูกแต่ละลูกมันมีช่องครับมันเป็นช่องที่คนเขาสัญจรโอ้โหมาตั้งแต่น่าจะเป็นพันปีแล้วมั้งก็เป็นช่องทางเดินธรรมชาติที่คนเขาไปมาหาสู่กันระหว่างฟากนู้นกับฟากนี้นะครับนี้ช่องพริกเนี่ย เราเราคงเคยได้ยินคำว่าเขมรต่ำใช่ไหมครับเขมรต่ำหมายความว่าเขมรเนี่ยเขาอยู่ต่ำถ้าเรายืนอยู่บนช่องพริกเนี่ยเราจะมองลงไปเนี่ยมองเห็นพื้นราบเนี่ยโอ้โหไกลสุดลูกหูลูกตาเลยนะถ้าอยู่ฝั่งไทยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องโอบกก็เหมือนกันนะเราก็จะมองเห็นกัมพูชาเนี่ยเขาอยู่ต่ำกว่าเรามากเลยนะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่จุดยุทธศาสตร์หมายความว่าไงในช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เนี่ยช่วงนั้นเนี่ยเวียดนามนะครับซึ่งเป็นคอมมิวนิสต์สายโซเวียตสายสหภาพโซเวียตเนี่ยแตกคอกันนะสหภาพโซเวียตกับจีนเขาแตกคอกันนะคอมมิวนิสต์กับคอมมิวนิสต์ลูกพี่ใหญ่สองฝ่ายเขาแตกคอกันแต่ก่อนก็ร่วมรบกันมานี่แหละนะครับพอมาช่วงหลังจากที่เวียดนามเวียดนามใต้แตก สองพันห้าร้อยสิบแปด เขมรแตกนะตกเป็นของเขมรแดงนะครับ สองพันห้าร้อยสิบแปด เหมือนกันลาวก็แตกนะครับลาวเนี่ยตกเป็นของลาวฝ่ายซ้ายของฝ่ายคอมมิวนิสต์ก็คือคอมมิวนิสต์เนี่ยเขากวาดเรียบหมดเลยทั้งเวียดนามกัมพูชาและก็ลาวนะครับแต่พอเมื่อรวมกันได้แล้วเนี่ยรวมสามประเทศนี้แล้วเนี่ย เวียดนามก็ก็แผ่อิทธิพลเข้ามาสหภาพโซเวียตกับจีนเกิดกินแหนงแคลงใจกันสองลูกพี่ใหญ่ของคอมมิวนิสต์นะครับ เวียดนามเนี่ยเขาเป็นคอมมิวนิสต์สายสหภาพโซเวียตเขมรแดงที่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คนเป็นล้านๆเนี่ยนะ ที่ยึดครองกัมพูชาเนี่ยเขาเป็นคอมมิวนิสต์สายจีนจีนคอมมิวนิสต์นะครับจีนแดง นะเมื่อลูกพี่ไม่ไม่ถูกกันอ่าลูกน้องก็ไม่ถูกกันนะครับแล้วก็เขมรแดงเองก็มีพฤติกรรมละลานนะเหมือนกันที่เคยเข้ามาเผาบ้านเราแถวบ้านกรวดนิคมอุตสาหกรรมของบ้านเราเนี่ยนิคมบ้านกรวดที่เราจัดเป็นหมู่บ้านตามแนวชายแดนในสมัยปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เนี่ยเขมรแดงชอบเข้ามานะครับเข้ามาสังหารคนไทยแล้วก็ไปทำอย่างนั้นนะกับเวียดนามนะครับเข้าไปทางด้านที่ติดกับเวียดนามก็ไปทำร้ายคนเวียดนามแรงต่างนะครับเวียดนามก็เลยผสมโรงเลยว่าทั้งลูกพี่ไม่ถูกกันแล้วแล้วก็เขมรแดงเองก็มีพฤติกรรมเกะกะละลานเวียดนามก็ยกทัพนะครับบุกเข้ามาโจมตีกัมพูชาโค่นล้ม รัฐบาลเขมรแดงคอมมิวนิสต์กับคอมมิวนิสต์รบกันเองนะครับพอรบกันเนี่ยเวียดนามเนี่ยแสนยานุภาพเขาเยอะเขาใหญ่มากเขาเพิ่งชนะสงครามเวียดนามเวียดนามใต้ที่แพ้เนี่ยนะครับก็ทิ้งทั้งรถถงรถถังรถสายพานลำเลียงพลที่อเมริกันเคยให้ไว้เนี่ยเต็มไปหมดเวียดนามก็เลยมีอุปยุทโธปกรณ์ต่างๆมากมายนะครับแม้ว่าบางอย่างมันจะไม่มีอะไรแล้วล่ะน้ำมงน้ำมันมันก็ไม่เพียงพอนะครับแต่ก็บางอย่างก็สามารถที่จะเอาฟอร์ดคันหนึ่งนะสมมติว่ามีรถห้าคันก็เอาคันหนึ่งมาเป็นอะไหล่ซะนะไอ้สี่คันนั้นจะได้วิ่งได้นะครับใช้ใช้ใช้ไปกับเอาไอ้คันที่ ห้าคันใช่ไหมมันวิ่งในสี่เอาก็เอาคันเหลืออีกหนึ่งคันลดลงลดลงเอารถมาเป็นอะไรนะครับเอาถอดชิ้นส่วนมันไปซ่อมคันอื่นที่มันจะได้วิ่งได้นะครับก็เลยทำให้เวียดนามเนี่ยยังมียุทโธปกรณ์ที่เพียงพอนะครับช่วงนี้เขมรแดงก็รวมกับเขมรเสรีนะครับเขมรเขมรเสรีก็คือเขมรที่ไม่ได้เป็นเขมรแดงและก็ไม่ได้เป็นคอมมิวนิสต์นะครับแล้วยังมีเขมรของเจ้าเขาเรียกว่าเขมรเจ้าสีหนุเจ้านโรดมสีหนุดังนั้นเขมรก็เลยแบ่งออกเป็นสามฝ่ายเขารวมกันนะครับเขมรแดงเขมรเสรีแล้วก็เขมรเจ้าเขมรสีหนุสามฝ่ายนี้มารวมกันก็สู้กับเวียดนามฝ่ายเวียดนามเองก็มีเขมรนะก็มีเขมรซึ่งปัจจุบันก็คือสมเด็จฮุนเซนนั่นแหละนะครับสมัยนั้นเขาเรียกว่าเขมรของฝ่ายเฮงสำรินนะครับ
ค่ะ อืม อืม
เอาเวียดนามกับเขมรนะฮะสองฝ่ายเขมรก็แบ่งกันเป็นสองส่วนมีเขมรสามฝ่ายอยู่กับไทยนะมาอิงอยู่ชายแดนไทยเนี่ยนะครับโดนตีมาส่วนเวียดนามเนี่ยนะครับก็ดันเขมรอีกฝ่ายหนึ่งทำการรบกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
ทีนี้เขมรทั้งสามฝ่ายมันสู้ไม่ได้ก็มาอิงอยู่ตามแนวเขตแดนไทย เป็นเวียดนามเนี่ยจะตีอย่างที่บอกเขมรต่ำไทยเป็นพื้นที่สูงแล้วเขมรเนี่ยมันก็มาเกาะอยู่ตามแนวชายแดนเวียดนามจะเข้าตีก็ตีไม่ได้นะครับเพราะมันเป็นพื้นราบด้วยกันเขมรพวกนี้ก็เกาะอยู่ตามเนินสูงๆในฝั่งตามแนวชายแดนตะเข็บนะครับตะเข็บแนวชายแดนไทยเวียดนามก็เลยตัดสินใจที่จะรุกล้ำเข้ามาในเขตไทยนะครับขึ้นมาบนหน้าผงหน้าผาเขาต่างๆเนี่ยตั้งแต่ช่องโอบกช่องพริกช่องสงำนะยาวไปถึงช่องโอบกเพื่อที่จะตีตลบหลังพวกเขมรแดงเขมรเสรีและเขมรเจ้าสีหนุที่มาเกาะอยู่ตามแนวชายแดนไทยนะครับเมื่อเข้ามาในเขตแดนไทย แถวนั้นน่ะมันก็มีฐานตำรวจตระเวนชายแดนฐานของกองร้อยทหารราบนะของหน่วยกองกำลังเฉพาะกิจสองสามอะไรต่างๆของของฝ่ายไทยเราเนี่ยนะครับชกพลรหกที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย มันก็ปะทะกับฝ่ายเรานะครับก็เกิดความรุนแรงเนี่ยช่องพริกเนี่ยเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ทหารเวียดนามเนี่ย ลุกล้ำเข้ามาไม่ล้ำเข้ามาเปล่ามาปะทะกับทหารของเรานะครับซึ่งประจำการอยู่ตามแนวชายแดนที่ช่องพริกครับคุณปิริยา
ค่ะ
ก็เกิดวีรกรรมมากมายนะครับมีอยู่กองร้อยหนึ่งนะครับกองร้อยของทหาร ทหารราบนี่แหละนะครับกองร้อยทหารราบที่สองสามหนึ่งหนึ่งนะครับของชกสองสาม นะครับก็ถูกเวียดนามเนี่ยเข้าตีทั้งหน่วยเนี่ยมีหมู่อยู่หมู่หนึ่งนะครับกำลังพลสิบเก้านาย
ค่ะ อืม
ก็เคลื่อนที่นะครับเพื่อที่จะไปช่วยกำลังพลในกองร้อยอื่นที่ถูกโจมตี
ค่ะ
ในระหว่างที่เดินไปเนี่ยทั้งสิบเก้านายเนี่ยนะครับ ก็ไปตกอยู่ในวงล้อมของทหารเวียดนามซึ่งล้ำเข้ามาในเขตแดนไทยเนี่ยผมไปที่ช่องพริกเนี่ยเราจะรู้เลยว่าพื้นที่การรบเนี่ยมันล้ำเข้ามาในเขตไทยเป็นกิโลเลยนะบางส่วนเนี่ยเขาเข้ามานะครับ
อืม ค่ะ
เขาได้ดักซุ่มโจมตีเนี่ยกำลังพลของร้อยรอสองสามหนึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จำนวนสิบเก้านายเนี่ยซึ่งเป็นหมู่ปืนเล็กเนี่ยนะครับแล้วก็มีชุดที่ติดตามไปด้วยเนี่ยเสียชีวิตสิบแปดนายครับจากสิบเก้านายครับคุณพิริยา
โอ้ ค่ะ
สิบเก้านายเสียชีวิตสิบแปดนายเหลือหนึ่งนายใช่ตอนชุดของร้อยรอสองสามสามหนึ่งเนี่ยเข้าไปพบนะสองสามหนึ่งหนึ่งเนี่ยสองสามสามหนึ่งเขาเข้าไปช่วย
อืม รอดมาหนึ่ง ค่ะ
เข้าไปช่วยของสองสามหนึ่งหนึ่งที่ถูกโจมสองสามหนึ่งหนึ่งที่ถูกโจมตีเนี่ยนะครับสองสามสามหนึ่งเนี่ยไปพบสิบแปดศพเรียงรายอยู่หนึ่งคนที่รอดชีวิตคือคนที่นอน เอาศพเพื่อนเนี่ย ถมทับตัวเองอยู่ครับ
อืม
นี่คือหนึ่งคนที่รอดนี่ความสูญเสียเห็นไหมตชดตำรวจตระเวนชายแดนที่อยู่ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ถูกโจมตีนี่เรียกว่าละลายเลยนะเพราะเขาจะล้ำเข้ามาตอนที่เขาเข้ามาเนี่ยเขามาแบบคลื่นมนุษย์นะคุณพิรยาเคยเห็นคลื่นที่มันไหลเข้าฝั่งไหม
อืม อืมค่ะ
ทหารเวียดนามกำลังเขาเยอะกว่าของเรามีอยู่สิบยี่สิบนายอยู่ตามฐานตามสันเขาสันเนินต่างๆเนี่ยช่องพริกเนี่ยก็มีเนินต่างๆเขาก็เข้ามานะครับพอกวาดพวกเราหมดเขาก็ขุดหลุมบังเกอร์ซึ่งผมเนี่ยนะครับแล้วก็บัณฑิตคำศรีเมืองวิรัตเกิดเชื้อก็เลยตัดสินใจเดินเข้าไปนะครับโดยมีกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองหนึ่งสี่เนี่ยอำนวยความสะดวกพาเราเข้าไปเพื่อที่จะไปสุดหลักเขตแดนที่สามตรงช่องพลิกนี่เป็นหลักเขตแดนที่สามนะครับเป็นหมุดเนี่ยเป็นหมุดเหมือนกับหมุดหลักกิโลเมตรนี่แหละแต่ว่าเนี่ยมันคือเส้นเขตแดนนะครับเดินต่อไปมันก็เป็นของกัมพูชานะฝั่งนี้หันหน้าเข้ามาก็เป็นฝั่งของเรา
ค่ะ
ระหว่างที่เราเดินเข้าไปเนี่ยยังไม่ถึงหมุดเลยนะ
ค่ะ
เราเจอฐานของทหารเวียดนามนะครับไม่ว่าจะเป็นคูติดต่อนะครับที่เราเรียกกันว่าร่องเลดนะครับเป็นเลื้อยเป็นงูเลยนะซิกไปซักมาเวียดนามเนี่ยเข้ามายึดพื้นที่ตรงนี้ไว้นะครับเพื่ออะไรอ่ะอย่างที่ผมบอกตรงนี้มันสูงถ้าเรายึดตรงนี้ได้เนี่ยเราจะมองเห็นเวียดนามที่อยู่ข้างล่างในเขมรมองเห็นหมดเลยเวียดนามรถถังวิ่งฐานฐานปืนยงปืนใหญ่ นะเราจะสามารถสังเกตการได้แล้วก็สามารถที่จะบอกให้ปืนใหญ่ของฝ่ายเราเนี่ยยิงลงได้อย่างแม่นยำฉะนั้นเขาต้องยึดตรงนี้ไว้เพื่อไม่ให้เราเนี่ยสังเกตความเคลื่อนไหวของเขาที่อยู่ในเขมรต่ำนะซึ่งอยู่พื้นราบข้างล่าง ฉะนั้นเขายึดแล้วก็มีพื้นมีทำบังเกอร์นะพวกเราไปเดินกันแต่ว่าในระยะหนึ่งร้อยเมตรจากหมุดหลักเขตแดนนะครับคุณธีรยา
ค่ะ
มันยังไม่มีการเคลียร์กับระเบิดกับระเบิดเยอะแค่ไหนให้นึกถึงแปลงผักแปลงดอกไม้ครับคุณพีรยาที่เราปลูกผักอ่ะ
ค่ะ อืม
มันเยอะขนาดนั้นคือวางอ่ะเวียดนามก็วางไทยก็วาง
อืม
เขมรก็วางมันวางกันไม่รู้ใครเป็นใครเลยนะ
ค่ะ
ตอนที่ผมเดินไปเนี่ยเราเจอระเบิดหนึ่งลูกเนี่ยถ้าเราเหยียบนะระเบิดสังหารบุคคลนะครับถ้าเราเหยียบแล้วเราทรุดตัวลงแล้วเอามือเท้าพื้นเนี่ยมือเราจะเจอลูกที่สองครับ
อืม
แล้วถ้าเราล้มลงไป
ค่ะ
ศีรษะเราจะไปเจอลูกที่สามมันเยอะขนาดนั้นนะครับ
โอ้ ค่ะ
แล้ว ที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยจะวิ่งเข้ามาช่วยเนี่ยมันจะเจอลูกที่สี่ผมถึงบอกว่ามันเป็นแปลงผักไงมันเหมือนกับสวนดอกไม้อะ
เยอะ โอ้โฮ
แต่สวนดอกไม้ไอ้สวนที่มันเพาะที่เราปลูกนะนะตามสวนเนี่ย
ค่ะ
มันคือกับระเบิดครับ
โอ้โฮ
ฉะนั้นเราต้องเดินอย่างระมัดระวังและตชดเนี่ยต้องขอบพระคุณเลยนะครับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองหนึ่งสี่เนี่ยที่ที่นำพาเราเข้าไปนะครับก็พาเราเข้าไป เราก็เดินตามคือเรียกว่าหลุดออกนอกเส้นทางไม่ได้เลยนะฮะหลุดออกนอกเส้นทางนี่อันตรายมาก เราเจอกับระเบิดถึงขนาดกับระเบิดรถถังนะ
ค่ะ
กับระเบิดรถถังก็คือไอ้ที่เป็นจานใหญ่ๆครับคุณพิรยานะถ้าดูในคลิป YouTube ช่องผมเนี่ยจะเห็นชัดเจนเลยนะครับผมเอามาใส่ตั้งแต่ไตเติ้ลเลยนะครับ และแต่ละว่ามันอยู่ในระยะหนึ่งร้อยเมตรจากหลักเขตแดนเนี่ยการเก็บกู้ยังไม่ยังแค่ว่า น้อยมากนะครับฉะนั้นเราต้องอาศัยประสบการณ์ของตชดนะครับกับประสบการณ์ของพี่ทหารผ่านศึกทั้งท่านวิรัตเกิดเชื้อนะครับทั้งของพี่บัณฑิตคำศรีเมืองและก็ของผมเองนะครับที่เคยปฏิบัติงานอยู่ในตีมอต่างๆเนี่ยเราก็ต้องใช้ใช้มีดแซะไปเรื่อยๆนะครับก็ไปเจอระเบิดรถถังแต่ระเบิดรถถังเนี่ยมันอยู่นิ่งมากเลยนะคือมันไม่มีใครไปกวนมาเลยเพราะว่าเรากลัวนะครับท่านวิรัตเกิดเชื้อท่านบอกว่าอย่าแซะนะอย่าแซะเพราะว่ามันอาจจะมีตัวรองข้างในใช่ไหมหมายความว่ารถกับระเบิดรถถังเนี่ยร้อยกิโลกรัมเหยียบมันถึงจะระเบิดเราเหยียบเนี่ยไม่ระเบิดนะครับคุณปิริยาน้ำหนักมันไม่ถึงมันออกแบบมาสำหรับรถหนักๆรถถังนะที่เหยียบมันถึงจะทำงานระเบิดอ่ะไอ้กลไกมันถึงจะทำงานเราไปเดินเนี่ยหมาเตะวัวเตะเงี้ยคนเหยียบไม่เป็นไรนะ แต่ถ้าเราจะคิดจะเก็บกู้เนี่ยไอ้ข้างล่างระเบิดเนี่ยที่ฝังอ่ะข้างล่างของระเบิดรถถังเนี่ยมันจะมีระเบิดย่อยอยู่อีก หมายความว่าถ้าเราแซะเอาระเบิดรถถังขึ้นเนี่ย ไอ้ระเบิดของบุคคลข้างล่างที่มันวางทับอยู่มันจะทำงานทันทีนะครับฉะนั้นเราจึงไม่สงสัยเลยว่าทำไมกับระเบิดรถถังมันยังอยู่นะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ที่รบกันอย่างหนักจนถึง สองพันห้าร้อยสามสิบ สามสิบเอ็ด เนี่ยที่พี่วิรัตเกิดเชื้อกับพี่บัณฑิตคำศรีเมืองเนี่ยเข้ามานะครับก็ยังอยู่นะครับเพราะว่าไม่มีใครกล้าเสี่ยงแล้วสี่มุมของกับระเบิดรถถังเนี่ยมันจะมีกับระเบิดบุคคลอีกนะหมายความว่าถ้าใครคิดจะกู้เนี่ยคุณต้องดูดีๆว่ามันมีกับระเบิดบุคคลกับระเบิดสังหารบุคคลเนี่ยมันอยู่ข้างๆอีกสี่มุมตีเป็นมุมเลยแต่มันจะอยู่มุมไหนนะเราไม่รู้นะครับ และในระหว่างที่เราเดินไปเรื่อยๆเนี่ยเราเข้าไปถึงฐานของฐานเวียดนามที่ยึดผืนแผ่นดินไทยเอาไว้นะครับ เราก็ไปเจอกล่องนะครับกล่องกระสุนปืนอาก้าถ้าเราเคยเห็นกล่องกระสุนปืนของฝ่ายเราเนี่ยมันจะเป็นกระเป๋าเหล็กๆนะเป็นลังเหล็กอ่ะที่หิ้วหิ้วนะใส่กระสุน เอ็ม สิบหก ใส่กระสุนปืน เอ็ม หกสิบ นะของของอเมริกันเนี่ยหรือที่เราที่เราใช้อยู่แต่ของเวียดนามเนี่ยเขาใช้ของจีนครับมันจะเป็นลังสังกะสีขนาดใกล้ๆกันแหละแต่ว่าพี่บัณฑิตเนี่ยบอกว่าอันเนี้ยคือกล่องกระสุนอาก้ายังอยู่เลยครับแล้วก็ค่อยๆย่องย่องแซะแซะเข้าไปแล้วก็ไปหยิบเอาออกมานะครับเอาออกมาจากดงทุ่นระเบิดเนี่ยแล้วก็เอามาวางดูแล้วพี่บัณฑิตเล่าให้ฟังว่าในหนึ่งกล่องเนี่ยมันจะมีสองห่อย่อยนะหนึ่งห่อมันจะเจ็ดร้อยห้าสิบนัดสองห่อก็ หนึ่งพันห้าร้อย นัดนะครับมันจะมีฟลอยด์กั้นฟลอยด์แต่ฟลอยด์มันไม่เหลือแล้วล่ะมันเหลือแต่กระป๋องเหลือแต่กล่องลังกระสุนเห็นไหมฮะนี่เราเดินแค่ห่างจากเขตแดนประมาณร้อยเมตรนะเดินจากฐานตชดไปประมาณสัก ไม่ถึงยี่สิบนาทีนะครับ เรายังเจอมากมายขนาดนี้เราเจอแม้กระทั่งหัวจรวดของ อาร์ พี จี นะมันยิงออกมาแต่มันน่าจะด้านนะมันไม่ระเบิดนะครับพี่บัณฑิตก็ค่อยๆย่องย่องแซะแซะเข้าไปแล้วก็ไปเอาหัว อาร์ พี จี มานะครับหัวมันหมดฤทธิ์แล้วล่ะมันเหมือนกับมันแตกอะนะครับหัวจรวดที่เป็นรูปหัวปลีนะถ้าใครเคยดูหนังเนี่ยก็จะเห็นว่าไอ้ที่ประทับบ่าแล้วใส่จรวดหัวปลีนะ อาร์ พี จี ที่เขาใช้กันอยู่เนี่ยนะครับมันหัวมันหายไปละแต่มันยังเหลือร่องรอยแต่ไอ้แท่งเนี่ยแท่งที่เสียบเข้าไปในลำกระบอกเนี่ยมันยังอยู่นะครับก็ถือว่ามันเป็นร่องรอยการสู้รบนะครับหลังจากนั้นเราก็เดินไปไปจนถึงหลักเขตแดนที่สามนะครับซึ่งณวันนี้มันอยู่บนเนินสูงมันอยู่บนเนินหมายความว่าไงแต่ก่อนเนี่ยพี่บัณฑิตก็บอกว่าแต่ก่อนเนี่ยไอ้ข้างบนเนี่ยมันของเรานะเขมรเนี่ยอย่างที่เขาเรียกเขมรต่ำมันจะอยู่ข้างล่างแต่วันนี้ไอ้หลักเขตแดนเนี่ยมันขึ้นมาอยู่บนเนินกับเราได้ยังไงไม่รู้นะแต่เราก็อยู่มินแล้วนะคือมันจะสุดอยู่แล้วล่ะจะสุดเขตแดนของไทยอยู่แล้วไอ้ไอ้หมุดเนี่ยนะครับแต่ว่า มันมาอยู่ร่วมกับเราก็คือหมายความว่าเลยเขตที่อยู่บนเนินเนี่ยเข้าไปอีกประมาณสักห้าสิบเมตรเนี่ยเป็นของเขมรนะครับเราก็ไม่ทราบแล้วนะอันนี้เราไม่รู้เพราะว่าคณะกรรมการปักปันเขตแดนเขาจัดการเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เดินย้อนกลับมานะครับก็มีเรื่องราวของทหารไทยที่เสียชีวิตต่างๆมากมายนะครับอยู่ในคลิปของผมพอกำลังจะกลับมาพอดีผมเตรียมธงชาติผืนเล็กๆไปด้วยนะครับเราผ่านจุดที่ทหารไทยเราเนี่ยเสียสละชีวิตนะครับทั้งตำรวจตระเวนชายแดนทั้งทหารทหารหลักนะครับของร้อยรอนะครับทั้งทหารของทหารพรานค่ายปักธงชัยซึ่งจำนวนมากนะครับเพราะว่ารบกันมาตั้งแต่ปีสองสอง สองสาม สองสี่มาจนถึงสามหนึ่งนะครับคุณปิริยาก็ลองดูคิดดูว่ามันกินเวลานานขนาดไหน ร่างของนักรบของผู้เสียสละของทหารผ่านศึกเนี่ยทับถมลงไปบนเนี้ยไม่รู้กี่ร่างนะครับผมก็เลยเตรียมธงชาติผืนเล็กๆไปพี่บัณฑิตแกก็ไปเอากิ่งไม้เล็กๆนะครับมาเสียบทำเป็นก้านเดี๋ยวเราก็เลยเอาปักไว้นะครับซึ่งณในอดีตเนี่ยตรงนี้คือฐานของฐานเวียดนามที่เข้ามายึดผืนแผ่นดินไทยแต่วันนี้คือผืนแผ่นดินไทยแล้วนะครับพวกเราทั้งสามคนก็เลยเอาธงชาติผืนเล็กๆเนี่ยไปปักไว้บนต้นไม้นะครับแล้วก็ทำพิธีสดุดีนะครับด้วยการทำความเคารพ ฐานผ่านศึกหรือวีรกรรมวีรชนที่สูญเสียนะครับชีวิตที่สละชีวิตเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทยที่สมรภูมิช่องพลิกนะครับนี่ก็คือเรื่องราวที่ที่เราไปย้อนรอยสมรภูมิสนใจติดตามได้นะครับคลิปเพิ่งลงไปเมื่อวันก่อนเนี่ยแวบเดียวเองยังไม่ถึงสองวันเลยนะครับคนเข้ามาดูน่าจะเกือบ เจ็ดหมื่น แล้วนะครับ
โอ้
ครับก็สนใจก็เข้าไปชมได้เดี๋ยวสมรภูมิต่อไปเราจะพูดถึงสมรภูมิบ้านตาตุ่มนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งบ้านตาตุ่มเนี่ยมันเป็นหมู่บ้านคุณพิรยา
ค่ะ
ตอนที่เวียดนามเข้ามาโจมตีเนี่ยเขาไม่ได้โจมตีแค่ฐานทหาร
อืม
เขาโจมตีหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านนะครับ
โอ้ ค่ะ
เราไปดูมาด้วยเดี๋ยวตอนหน้าเราจะคุยเพราะว่าทั้งหมู่บ้านถูกเผาหมดเลยนะครับลูกเด็กเล็กแดงปัจจุบันเป็นพื้นที่ร้างนะครับวัดเวิร์ดไม่เหลือแล้วนะครับเหลือแต่ต้นมงต้นไม้ที่ยังเป็นปลูกในลานวัดเนี่ยยังเห็นอยู่เลยนะแต่ว่ามันไม่เหลือแล้วเพราะว่ามันถูกโจมตีจนกลายเป็นหมู่บ้านร้างชาวบ้านเขาย้ายออกไปหมดแล้วนะครับไปอยู่ที่หมู่บ้านอื่นไปตั้งหมู่บ้านในสามหมู่บ้านน่ะคิดดูว่าตาตุมมันใหญ่ขนาดไหน
ค่ะ โอ้
นะครับเอาไว้ตอนหน้าเดี๋ยวเราคุยเรื่องนี้กันต่อครับผมครับ
ได้เลยค่ะอาจารย์คะแล้วถ้าคุณผู้ฟังอยากจะรับฟังเรื่องราวนะคะผ่านทาง YouTube Channel ของอาจารย์เนี่ยสามารถเข้าไปได้ที่ช่องทางไหนคะ
ครับก็เข้าไปที่ YouTube พิมพ์ search นะครับพิมพ์ชื่อผมสานิโรธสอสลานอนหนูสระอิสระโอรอเรือจอจานนอนหนูกรันมันจะขึ้นเลยครับช่องของผมมันจะขึ้นมาเลยนะครับช่องของสานิโรธธรรมยศครับผมก็ติดตามได้ครับผม
ได้ค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจเรื่องราวเกี่ยวกับการย้อนรอยในสมรภูมิต่างๆรวมไปถึงเรื่องราวของนักรบผู้กล้านะคะในสมรภูมิต่างๆก็สามารถที่จะเข้าไปรับฟังได้ใน YouTube ของอาจารย์ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพลตรีสนิโรธธรรมยศที่ปรึกษาด้านประวัติศาสตร์การทหารของอนุสรณ์สถานแห่งชาติสถาบันวิชาการป้องกันประเทศนะคะที่อาจารย์ได้มาร่วมพูดคุยให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์คะ
ครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย